ที่ปรึกษาทางกฎหมายเราก็ได้เบเกอร์นะครับ ส่วน <coughs> ที่ปรึกษาทางด้านบัญชีนะครับเราก็ได้ อี วาย Ernst and Young เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า partner ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่จะนำพา TQM เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราล้วนใช้ ชั้นนำนะครับในธุรกิจทุกที่เลยนะครับเพราะเราคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพนะครับเรื่องของความละเอียดรอบคอบความถูกต้องเป็นอย่างยิ่งครับ ก็สำคัญที่สุดนะครับว่าการขยายตัวหรือขยายตลาดเนี่ยก็ต้องใช้เงินทุน นะครับอันนั้นสำคัญมาก วันนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าในทุกธุรกิจรวมถึงธุรกิจการเงินและประกันภัยจะมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่นะครับพวกเราทราบแล้ว transform เนี่ยนะฮะนะครับจากยุคเก่าๆเนี่ยนะครับ face to face มาเป็น tele นะครับวันนี้เริ่ม transform ไปสู่ดิจิทัลการ transform นี้สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เงินทุน นะครับเป็นเรื่องหนึ่งนะครับใช้บุคลากรที่เก่งมีประสบการณ์มีความสามารถซึ่ง จากนี้ไปเองเนี่ยนะครับเเราเองเนี่ยก็จะต้องมีบุคลากรที่เก่งนะครับที่ทันสมัยที่มองเห็นนะครับมีเป้าหมายเช่นเดียวกับเราเนี่ยนะครับมาร่วมกันทำงาน นะครับ แล้วสิ่งสำคัญนะครับ ผมเองเนี่ย ก่อนจะตัดสินใจนะครับเราเชื่อว่า TQM เองเนี่ยนะครับเรามีลูกค้า มากกว่าล้านรายเรามีพันธมิตรเยอะแยะไปหมดนะครับการทำงานคนเดียวไม่มีทางประสบความสำเร็จนะครับผมเก่งเรื่องงานขายแต่หลายๆเรื่องเนี่ย partner ผมเก่ง นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถที่จะมาซื้อหุ้นมาถือหุ้นของเราได้นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้กลกลไกต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้ TQM ของเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายคือเติบโตอย่างยั่งยืน
ได้เมื่อไหร่
อย่างอย่างที่เรียนนะครับรอให้พร้อม ก็สาม สองสามปีแล้วนะเตรียมตัวมาแล้วนะครับจริงๆมากกว่าสามด้วยซ้ำไปนะครับการทำงานของเราเนี่ยเราก็พัฒนาของเราไปเรื่อยๆแต่ระบบบัญชีกับ ไอ ที เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งซึ่งเราก็เตรียมตัวมาเยอะแล้วล่ะแต่จากนี้ไปเนี่ยมันก็มีธงละว่าเส้นที่เราจะต้องเดินไปการที่เรา announce หรือประกาศออกไปแบบนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆพันธมิตรด้วยกันนะครับบริษัทประกันภัยก็ดีเพื่อนในธุรกิจแขนงอื่นก็ดีนะครับตอนนี้เขารู้แล้วล่ะเขาก็จะเตรียมตัวแล้วนะครับถ้าเขามีความมั่นใจในตัว TQM วันที่เราเข้าก็เขาสามารถที่จะมาซื้อหุ้นได้ครับ
มีความเป็นไปได้จะเห็นปลายภายในปีนี้
คือ <coughs> เมื่อพร้อมนะครับ ตลาดตอนนั้นอยู่ในจังหวะดี นะครับก็ผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็เข้านะครับอาจจะเป็นในสองปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าจะเกินกว่านิดหน่อยก็ก็คงไม่เป็นไรนะครับอย่างที่เรียนว่าเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราคาดหวังมากๆเนี่ยคงไม่ใช่ตัวเลข เรื่องของเอ่อกี่เท่ากี่เท่านะครับกำไรหุ้นวิ่งปูดเลยอย่างเดียวนะครับแต่ต้องสม่ำเสมอสม่ำเสมอตัวนี้สำคัญมากนะครับผู้ที่ลงทุนนะครับก็จะได้ไม่ผิดหวังครับบทบาทหน้าที่หรือความจำเป็นของโบรกเกอร์ที่มีต่อธุรกิจประกันภัยตัวนี้สำคัญมากผมก็จะต้องทำตรงนี้เนี่ยนะครับให้ประชาชนเนี่ยรับรู้แล้วก็รับทราบว่าในการเลือกซื้อประกันภัยเนี่ยโบรกเกอร์หรือคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยนะครับมีความจำเป็นมากที่ท่านต้องเลือกใช้
ที่คนไทยได้รับความนิยม ซึ่งแต่ว่าการที่เข้าถึงประกันสุขภาพก็ยังค่อนข้างน้อย ก็เป็นเป็นโจทย์หรือเป็นสิ่งที่ TQM จะสามารถทำได้ รวมถึงการเติบโตของประเทศเพื่อนบ้าน ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ TQM เรามองอยู่ในการที่จะขยายไป เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเข้าตลาดแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะนำไป รวมถึงเรื่องที่เรียนนะคะว่าทำไมเราถึงพา พา Cashback เข้าไปด้วย เพราะว่าต้องบอกว่า ยุค ยี่สิบ ปีที่เป็น tele นะคะ ปัจจุบัน TQM เราก็ turn เข้ามาสู่ในเรื่องของดิจิทัลอย่างค่อนข้างมาก ลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่พี่ๆเห็นกันไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดียทั้งหมดที่เราลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าเราก็คงจะนำ TQM เนี่ยเข้าไปเรื่องของเข้าในยุคคนที่เข้ากับไลฟ์สไตล์เข้ากับ behavior ของคนที่มากขึ้นค่ะ